สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการส่งการบ้านนะครับ ซึ่งมีหลายวิธี แต่วิธีที่เราจะแนะนำกันวันนี้ เชื่อว่าจะเป็นวิธีที่ ง่ายที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าเว็บไซต์ workshop.gotochange.com ก่อนนะครับ
เจนะ เขาถามว่าเจไหมพี่บอกว่าไม่เจอ่ะเขาก็เลยเอาต้นหอมด้วยใช่ที่มันเป็นต้นหอม
ครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จปั๊บก็สำหรับท่านที่มี Facebook อยู่แล้วก็สามารถคลิกปุ่มนี้ได้เลย ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องใส่ อีเมลกับรหัสผ่าน ซึ่งหลายๆท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถที่จะ register หรือว่าลงทะเบียนสมาชิกใหม่ได้นะครับ แต่ทีนี้เราจะใช้วิธีล็อกอินwith Facebook นะครับ เพราะว่าจะได้ไว ครับ หน้านี้แสดงถึงว่าเราเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงหัวข้อส่งการบ้านกัน นะครับ ในนี้จะมีผลงานของเพื่อนๆหลายๆท่าน ส่งกันมาแล้ว ในอันแรกที่ผมปักหมุดไว้เนี่ยก็จะเป็นแบบบันทึกนะครับ เผื่อท่านไหนจะสามารถใช้ได้อย่างง่ายๆ ซึ่งเหมือนกับว่าจะเอาไว้ให้เป็นต้นแบบนะครับ จะดาวน์โหลดไปเป็นไฟล์ Word ก็ได้ หรือว่าจะ Copy จากตรงนี้ก็ได้ ทีนี้ผมจะสอนวิธีการ Copy ง่ายๆกันแล้วกันนะครับ แล้วก็คลุมไว้นะครับ คลุมไว้ถึงข้างล่างเลย แล้วคลิกขวาเลือก Copy นะครับ เสร็จแล้วก็ไปหน้าส่งการบ้านใหม่ นะครับ แล้วเลือกตั้งกระทู้ เพื่อที่จะส่งการบ้านนะครับ เราก็อาจจะตั้งชื่อว่า พิชิต ส่ง การบ้าน ครับ ตรงนี้เราก็จะเอาที่เรา Copy เมื่อกี้มาวางนะครับ สามารถวางด้วยกัน คลิกตรงนี้1ครั้งที่ตรงว่างๆนี้1ครั้ง แล้วก็กด Ctrl V นะครับ Ctrl V นะครับ ก็จะมาละ นี้เราก็สามารถที่จะกรอกได้ละ พิชิตออก กำหนดเป้าหมายเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ในเดือนที่1นะครับสำหรับ บางท่านก็ส่งเดือนที่2เข้ามาแล้วนะครับ อาจจะเป็น เลขที่2ก็พิมพ์ไปนะครับ ผมลองทดสอบพิมพ์เล่นๆก่อนนะครับสมมติว่าเราพิมพ์หมดละสิ่งกระตุ้นรูปแบบพฤติกรรมรางวัลที่ได้รับก็หมดละ พิมพ์กันหมดละ ทีนี้ สามารถเลือกรูปอัปโหลดเป็นรูปเรารูปอะไรที่ให้กำลังใจกันก็ได้หรือนะครับ หรือจะเป็นรูปตอนเราออกกำลังกายก็ได้ หรือว่ารูป ก่อนเปลี่ยนพฤติกรรมดีไหมแต่เราจะได้เปรียบเทียบกันว่าเปลี่ยนแล้วดูดีขึ้นนะอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ตรงนี้ลืมไม่ได้เลยก็คือ anti spam เพื่อเช็คว่า เราเป็นคนนะ เรา
เฟซบุ๊ก
มาโดย สุจริตไม่ใช่ไวรัสนะพิมพ์ให้เหมือนตรงนี้นะครับพอพิมพ์เสร็จแล้วก็คลิกตั้งกระทู้ นะครับข้อความก็จะขึ้นว่าเราได้ตั้งกระทู้เรียบร้อยแล้ว กดโอเคนะครับ ระบบก็จะพาเรา มาดูว่าเราส่งหรือยังซึ่งก็จะเป็นข้อมูลของผมการออกกำลังกายหัวข้อพิธีส่งการบ้านแล้วครับ ในเดือนที่2แล้วก็พิมพ์เล่นเมื่อกี้นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปูอัดโออิชิ